นี่แต่ร้านอาหารนะครับดูครับ ทะเล ซีฟู้ดตอนนี้เราอยู่ที่ นาราทิพย์ซีฟู้ดนะครับ เยี่ยมไปเลย กุ้งมีปูนะครับ ปู สดๆหอย
โทรศัพท์ให้เป็นไรอย่าให้ลูกชายฉันก็พอ
บรรยากาศนะครับ อ๋อเขาเห็ดปูนเห็ดจังแบบนี้แล้วเนี่ย อ๋อที่เขาก่อขึ้นเขาก็เฮ็ดร้านอาหารแบบนี้ตัวนี้ไหม บรรยากาศครับ แพครับ แพบรรยากาศปูนนะครับ หมดแล้วนั่งตรงนี้นะครับ โอเคนะครับบรรยากาศรอบ ไปฟังได้ฟังได้ แต่เตี้ยฟังได้กับไปเนี่ยครับ <laughs> นั่งตรงนี้นะครับ ให้ชมรอบๆครับ ไปให้ตาทอง
นายจัดการเลยนาย
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
เอาที่น่ากินที่สุดอะ
สั่งเงิน หลวงตาเงินสั่งเลยครับนี่ครับ มาดูเมนูครับ มีกุ้ง ปูอะ ปลาหมึกไข่เค็ม กินกุ้งไหม เนาะกินกุ้งแล้วนะงั้นเนาะ กินกุ้งไหม
ไม่เอาเถอะ
เอากุ้งเลยฮะ พริก ไม่มี ยำ นะครับอาหารตามนี้นะครับ ต้มแกง มันม่วง ชุบแป้งทอด ข้าว ผัดปู ผัดปูแล้วข้าวผัดปูเลยวะ ปู มีร้อยแก้วด้วยวะ มีมะพร้าว พุดดิ้ง โอเคนะครับบรรยากาศรอบเป็นครับ เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะครับ